สวัสดีครับ วันนี้ Sonos Libra นะครับ อยู่กันที่ เอ็ม จี ไอ Hall นะครับ Bravo บี เค เค นะครับ หรือว่า Show ดี ซี เก่านะครับ วันนี้เราอยู่กับวง HYBS นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเป็น Concert ชื่อ Well Done Concert นะครับ ซึ่งเป็น Concert ปิดวงนะครับ ปิดอัลบั้มด้วยสุดท้ายของวงนี้นะครับ วันนี้นะครับ Sonos Libra นะครับ ได้ support Allen and Heath นะครับ Full System เลยทั้ง Front of House แล้วก็ Mix Monitor นะครับ แล้วก็พิเศษไปกว่านั้นนะครับ วันนี้เรามีลำโพงจาก Adamson นะครับ ดีไซน์ออกแบบโดย Pro Pacific นะครับ วันนี้ก็ระบบข้างในนะครับจะเป็นยังไง หรือว่าแนวคิดการออกแบบวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในฮอลกันนะครับ ไป ปิดสวิตช์
Sometimes I wish.
สำหรับ Mixer Allen and Heath ในวันนี้นะครับ เรามีทั้งหมดหลายรุ่นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูก่อน ก็รุ่นแรกนะครับ เป็น DM สี่สิบแปด นะครับ ที่เป็นสมองของ Mix Monitor ที่เป็น Master Clock นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ เราได้แชร์สัญญาณผ่านโปรโตคอล GigaAce นะครับ ไปหา CDM สี่สิบแปด นะครับ ซึ่งเป็นมิกเซอร์ประจำวงอยู่แล้วนะครับ ที่วงใช้ทัวร์อยู่ปัจจุบันนะครับ ก็แยก gain กันโดยอิสระนะครับ ส่วน Surface ที่ใช้ control ของ Front of House นะครับ วันนี้เราใช้รุ่น S ห้าพัน นะครับ ที่เราเอามา support ส่วน Surface ของ Mixer Monitor นะครับ เราใช้ตัวเล็กนิดนึง แต่ว่าก็น้ำหนักเบาดีนะครับ เป็นรุ่น C Class นะครับ อยู่ในรุ่น CTi หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ซึ่งความพิเศษก็คือเป็นไทเทเนียมนะครับ ระบบนี้นะครับใช้ gain ที่เป็น Master ที่อยู่ที่ Mix Monitor นะครับ ซึ่งจะทำ gain จาก preamp เป็นหลักนะครับ หลังจากนั้นจะแชร์สัญญาณ Input ทั้งหมดไปให้ Front of House นะครับ ซึ่งจะเป็น Mix แค่ พี เอ นะครับ แล้วก็ออกโดยตรงไปหา Adamson เลยนะครับ มิกเซอร์ทั้งหมดนะครับ ถูก redundant power supply แล้วก็โปรโตคอลของ Allen and Heath เองไว้ทั้งหมดนะครับ ก็คือถ้ามีสายเส้นใดเส้นหนึ่งมีปัญหานะครับ ก็คือจะสวิตช์เปลี่ยนอัตโนมัติ ก็ปลอดภัยนะครับ Concert นี้เสียงดีด้วย ความพิเศษก็คือของอันนี้นะครับ ผมลืมพูดไปเลย เรามี DX สามสิบสอง นะครับ แล้วก็มี preamp Prime อยู่ด้วยนะครับข้างใน ซึ่งงานวันนี้นะครับใช้ output จาก preamp Prime ทั้งหมด แล้วก็ input บางส่วนนะครับ ก็ผ่าน preamp Prime ด้วยเหมือนกัน ประมาณนี้ครับสำหรับระบบ Mixer Allen and Heath นะครับ
ก็เอาระบบ Adamson มาลงที่งานนะครับ จะเป็น E สิบห้า เก้า ใบ แล้วก็เป็น downfill อีก สาม ใบนะครับ แล้วก็จะเป็น sub สองหนึ่งเก้า ข้างละ หก ใบนะครับ เรามีการออกแบบให้มันพอกับงานเนี้ยครับ แล้วก็ทีมงานทุกคนก็รู้สึกว่าอยากทำอยากทำ Concert Concert นี้ครับ ตอนติดตั้งนะครับ มีโจทย์ที่ว่าไม่ให้สายลงมาที่พื้นข้างล่างครับ เราก็เลยต้องยก amp ขึ้นไปไว้บนแคทวอล์กนะครับ แล้วก็เดินสายทั้งหมดของระบบนะครับ ขึ้นไป อยู่บนแคทวอล์กทั้งหมดครับ
ก็ได้ไฟล์ พื้นที่จากลูกค้ามาก่อนครับ แล้วก็ทีนี้เราก็ เอาไปแกะใน SketchUp ดูว่าพื้นที่ขนาดของห้องเท่าไหร่ แล้วจุดแขวนเราอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ปัญหาที่เราจะเกิดมันจะเกิดอะไรบ้าง อย่างเช่นแบบเราต้องเติม front fill ไหม แล้วก็ลำโพงเราสูงได้สูงสุดที่เท่าไหร่ พอเราดีไซน์แล้วก็เจอปัญหาในโปรแกรมทั้งหมดละ เราก็มาแก้ปัญหาที่หน้างานของจริงนะครับ มันก็ได้ตามเป้าที่แบบเราได้ได้คิดไว้ในโปรแกรมครับ
ก็อยากฝากทุกคนนะครับที่สนใจอยากจะลองใช้ Adamson หรืออยากจะลองฟังนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับที่บริษัท Pro Pacific Thailand นะครับ เรามี Adamson ถือว่าเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วครับ เป็น full set ในประเทศไทยเลยครับผม
สวัสดีครับ ผมตั้มอธิพงศ์ครับ ปัจจุบันก็ตีให้ HYBS Big Ass แล้วก็ Dynofin ครับ วันนี้เป็นกลองที่ดีไซน์มาสำหรับ Concert HYBS โดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เพราะว่า ฟังก์ชันที่ใช้มันเยอะ เพราะเพลงมันมีรูปรูปแบบแบบหลายอย่าง มีทั้งใช้ที่เป็น acoustic drum มีใช้ trigger ใช้เอ่อ electronic drum ด้วย ก็เลยดีไซน์ออกมาเป็นประมาณอย่างที่เห็นนี่นะครับ ผมชอบมาก ๆ นะ จริง ๆ วันนี้ตั้งใจจะเปลี่ยนทุก channel เลย แต่พอดีมันมีอุบิเหตุเรื่องเวลาแล้วก็ channel มีปัญหานิดหน่อยครับ มันปล่อย phantom มาไม่ได้ ทีนี้ตอนแรกเราใส่ทอมหนึ่งทอมสองไปแล้ว เราจะเปลี่ยน floor tom floor tom signal ดันไม่มา ก็เลยด้วยเวลามันจำกัดมากตอนนั้นก็เลยไม่ได้เปลี่ยน floor tom ทีนี้ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนเลย เลยใช้แค่ kick อย่างเดียว แต่มัน punch มากครับ แล้วก็ไมค์ทอมตอนที่ลองตอน sound check คือ attack ดีมาก high แบบ sweet มากเลยครับ
ครับบอยครับ วันนี้ทำ MONITOR ให้วง HYBS นะครับ วันอื่นๆก็ทำ front ของอ่าวงพี่แนปครับ Blackhead กวาง เอ บี Normal ครับ แล้วก็วงฟาเรนไฮ ครับ มันมันเลยครับอ่าสิบสอง phase กับ หกสิบสี่ channel ครับ <laughs> สนุกมากครับ เตรียมตัวก็คือ ถามไรเดอร์น้องก่อนว่าใช้ของอะไรแล้วก็ทำไรเดอร์มา ให้กับทีมดูว่าใช้อะไรแล้วก็ของอะไรที่มันจะ support นะครับ ประมาณนี้ พรุ่งนี้ก็ไม่น่าจะแก้อะไรแล้วครับ พี่รอปาร์ตี้แล้วครับพรุ่งนี้ <laughs> ความรู้สึกหลังจบโชว์มันก่อนจบโชว์อีกนะครับ ตอน ตอนอะไรนะ ตอนตอนบูมตอนบูมกัน พี่หมูไปโนหนึ่งแล้วครับร้องไห้ก่อนแล้ว <laughs> แต่พรุ่งนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับพรุ่งนี้ก็ น่าจะสนุกครับ ขอบคุณครับ ฝากผลงานพี่เบนด้วยนะครับ อยู่ข้างหน้า <laughs> ว่าหัวหน้าผมเป็นยังไงบ้างครับ เกณฑ์ส่งไปเป็นยังไงบ้างครับ อะไรฝากถามเขาด้วยนะครับ โอ้ เอ่อผมมีคนคอย support อยู่ข้างหลังนะครับอ่า อ่า
ดีใจกับวงครับแบบว่า แล้วเดินทางทัวร์กันมาเยอะ พูดแล้วก็จะร้องไห้ sound ดี เพราะตอนแรกเราใช้เราใช้ไมค์ปกติที่เราทัวร์ทั่วไป ใช้ Earthworks เสียงดีเลย เสียงดีจริง แม่งเปลี่ยนเลยนะครับ
สวัสดีครับผมเบนครับผม วันนี้ทำ sound วง HYBS ครับ Anatomy ด้วยครับละไมหันษา วันนี้ใช้ dLive ครับผม อีกภาษาหนึ่งก็ดีไล อ๋อเตรียมตัวก็ใช้ตัว CDM สี่สิบแปด อยู่แล้ว ที่วง HYBS ทัวร์ใช้ตัวเดิมอยู่แล้วก็เลยเอาเข้าไปทำในสตูด้วยเลย วันนี้ก็กังวลอยู่ครับ แต่ว่าก็รู้สึกว่าปลอดภัยแล้วครับ
ความรู้สึกตอนลองไมค์ DM6 ตัวใหม่
ใส่เข้าไปแล้วมันมันรู้สึกว่ามันมันใช่ เออมันก็จะแบบมีความความความอิ่มของมันอะมันก็ต่างกันอยู่ Adamson เป็นลำโพงที่ที่ดูในหนังสือมานาน ดูในอินเทอร์เน็ตด้วยสมัยสิบปีที่แล้วอะไรเงี้ยดูอะไรนะเว็บ FOH เออผมดูนั้นจะมีลำโพง Adamson ขึ้นมา ก็เลย เออมาแล้วเจอแล้วเจอแล้วเคยเจอที่แคทมาก่อน เออแล้วก็มาเจอนี่มาลง Concert เลย <laughs> ครับผมถ้าเดินทางไปขอนแก่นก็หิวข้าวหรืออะไรครับ ก็ลาบก้อยพอสนั่นนะครับ
ก็สนุก
Well done
สนุกมากฮะ well done ฮะ
ความรู้สึกมันเยอะไปหมดเลยอะ
เออพูดไม่พูดไม่ถูกเหมือนกัน
เออ
แต่วันนี้ดีใจมากดีใจมากเหมือนงานรวมญาติเลย
จริงได้เจอแบบทุกๆคนที่ที่
ทุกคนที่เราเคยเจอมา
ใช่ที่อยู่เบื้องหลังที่คอย support เราที่อยู่ร่วมเดินทางกันมา หมดเลยวันนี้เราก็ตื้นตันใจมากๆ แล้วก็ happy
ใช่แล้วครับ ขอบคุณ Sonos ด้วยนะฮะสุดยอดมาก
มากครับ
อัลบั้มที่เราเพิ่งปล่อยไปนะครับ Well Done นะครับ ก็ชื่อเดียว Concert เลยก็อยากให้ติดตามฟังด้วยนะครับผม พวกเราไม่ได้หายไปไหนนะฮะ พวกเราอยู่ในนั้นแหละ
เอาเลยไหม
Love all you guys. All right, sing with me.
Please don't you go. I'll be alone. Wait until the morning. I'll hold you close. Please don't you go. I'll be alone.
Wait until the morning, right until it's dawning. Please don't you go. I'll be alone. Wait until the morning. I'll hold you close.